ที่พระนครศรีอยุธยานั้นก็เตรียมความพร้อมนะครับในการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำได้นะครับ สถานการณ์ปริมาณน้ำในพื้นที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตามประกาศของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.ให้มีการระบายน้ำท้ายเขื่อนน้ำเจ้าพระยานะครับสูงขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะในอำเภอเสนาและอำเภอบางบาลนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำในพื้นที่สูงขึ้นจากการสอบถามไปยังประชาชนในพื้นที่ก็แจ้งว่าไม่ได้มีความกังวลนะครับเนื่องจากว่าเป็นวิถีชีวิตปกติของชาวหัวเวียงและได้มีการจัดเก็บยกสิ่งของเตรียมความพร้อมหากปริมาณสูงขึ้นซึ่งก็จะมีผู้ใหญ่บ้านอบต.และอำเภอคอยประสานแจ้งสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
การ ดูระดับน้ำที่นี่นะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าทาง
โดยนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวย้ำนะครับว่าเนื่องจากทางสำนักชลประทานที่
สำนักชลประทานที่ 12 นะ
12 และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.ได้แจ้งเตือนการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาสูงขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบในพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำน้อยและคลองโผงเพงของอำเภอเสนาและอำเภอบางบานและจุดรอยต่อระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดอ่างทองโดยจากการสอบถามชลประทานจังหวัดผู้นำชุมชนและชาวบ้านทราบว่าระดับน้ำนั้นยังไม่น่ากังวลใจนะครับโดยกำชับและก็สั่งการไปยังในอำเภอให้ประสานการปฏิบัติกับผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดแล้วโดยแจ้งเตือนประชาชนให้ทันท่วงทีทางเสียงตามสายของชุมชนเพื่อให้ทรัพย์สินของชาวบ้านไม่เสียหายนะครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าทางชลประทานแจ้งว่าไม่น่าเป็นห่วงแต่ทางจังหวัดเองได้เตรียมรับมือในพื้นที่ทุกที่นะครับให้เป็นจุดที่ปลอดภัยเตรียมการให้ความช่วยเหลือสำหรับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินส่วนพื้นที่เศรษฐกิจด้านในจังหวัดนั้นระดับน้ำยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับขอให้ประชาชนสบายใจได้และขอให้พี่น้องติดตามข่าวสารจากทางราชการจากทางวิทยุทีวีหรือว่าสื่อออนไลน์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ